ในกระสอบนี่
ไหน อันนี้อันนี้ไม่ไข่บอก
อย่าเพิ่งไปแก่ของฉัน
เอาแกมันสิเป็นหยังใหญ่มึงนี่กบปอกเพิ่นเข้ามาเนี่ย
โอ้ยมันเต้นกับครบ
เอามาขาย
อันนี้อันนี้ยังไม่ไข่เหรอเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
กันว่าแล้วก็เหี่ยง
ไข่ไหมเนี่ย
อะไร
ว่าแล้วก็เหี่ยงเนาะมันบอกแล้วเหี่ยง
อันนั้นไข่ อันนั้นไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้ยังไม่
อันนี้แม่ไข่อันนี้แม่ไข่
อันนี้ไข่
ไม่ไม่อันนี้แม่ไข่
อันนี้ไข่อันนี้ไข่
ไข่อันนี้ไข่ไข่ไข่
เอออันอย่าอย่าอย่าเอาไม่ไข่เข้ามาปนกัน
อันนี้ไข่ เอาไปได้ผลแม่ไม่ได้ทำเลยแค่เปิดดู
มาเรียกมามาสั่ง
ขายค่ะขาย
เจ้าก็ได้
เอามามาสั่งให้อันอย่างละครึ่งโลก่อนใครนะ
แน่
อะไร
ไข่ล้วน
เอาใส่รถก่อนก็ได้
คือคือคือได้ที่ขายดีแท้ล่ะ
บอกมาส่งร้านนี่นะ
พ่อค้าเนี่ย อ๋อ
เลยกลับไปเอาอึ่งบ้านมา
เลือกเลือกไข่ให้ก่อนเด้อพ่อค้าพ่อค้า
มีอีกไหม ของขายเอามา
เลือกเลือกไข่ให้ก่อน
เนี่ยที่เอาอยู่เนี่ยเรียกเอาไข่เนี่ยสอง
เลือกก็เลือกก่อนเลย
สองร้อยอย่างละสองร้อยสองถุงเด้อ
เลือกก็เลือกก่อน
เรียกให้ก่อน
เลือกก็เลือกก่อน
จับรถเนี่ยมันใครทุก
มาแม่ค้ามา
โอ้ยเอาถุงมาอีกไง
ตัวผมคัดมาแล้วเนี่ย มันใครทุกตัวบอกว่าใครกับใครนั่นแหละผมประกันเลย เพราะว่า
ราคาโปรมีไหมนี่
เอาจัดใส่จัดใส่ให้หน่อย
ไม่มีโปรแล้วลดแล้วเนี่ย
จัดใส่เลย
นึกว่ามีโปรโมชั่น
อย่างละครึ่งโลนะ
นะ
อย่างละครึ่งโลสองถุงนะ
เอาคือถุงใหญ่แท้เอามาถุงมา
ยังละครึ่งเดือนมันจะได้
เออมันมีสอง
โอ้ย
เอาถุงมา
อัน
เหลือบ่เนาะบัดนี้เนาะเหลือบ่เนาะ
มันจะมีสองถุง
โอ้บุญอ่ะถุงอยู่เรื่องบุญกันนี่
พี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวไอ้จะเอา
เหลือบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โลนึงโลนึงที่บอก
เอาอย่างละครึ่งนะเอาอย่างละครึ่งนะ
เหลือให้จักโลแหน่
เดี๋ยวลงร้านลงลงร้านลงก่อนให้หอมลงเลย
ใครสุโตหอมหอมถอยไปนั่ง
เอาอย่างละครึ่ง
อันนี้ไข่สุโตครับนี่
เอาอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งสองอัน
แต่ว่าอยู่ในกระสอบเนี่ยบ่ทันได้ไข่
เอาอย่างละครึ่งนะ
อันนี้ไข่มันจะเบิดเอาเด้นี่ฟ้าวฟ้าวฟ้าวเขา
จักหน่อยเด้
เออ
โอ้ยจับน้อยอยู่ในสอบ
อันนั้นสิจับได้
พี่อยู่ทั้งตู้ผมพี่ไข่แน่นอน
อันนั้นสิจับได้
บัวมีแต่หน่วยบักไง
โอ้ไข่ เออเมน
จับเองกันนะ
ไข่คัก
จับรถ
ได้ละทุ่งนะมะมาให้จักทุ่ง
อย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกันเด้อใจเย็นๆใจเย็น
มาให้จักทุ่งเนี่ย
โลอะไรเนี่ย
ถุงมาให้เนี่ย
พี่เอาจับมาให้เราต้องโลได้นะ
อันนี้โหลอ่ะยายโหลเนี่ย
จับ
รถรถจังหวัดปะค่ะ
ไม่เอาโหลโหล
เหลือโลละสี่ร้อย
มาจะเอาทุ่งมาให้เนี่ย
รวมนะสองร้อยสี่สิบบาท
โอ้ยเราไม่ได้เลือก นี่นี่นี่เอาเอานี่โอ้ยจับไปให้แล้วนี่
เอาให้ผมก่อน
เอาเลือกก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่จับ
เอาให้ผมก่อนเร็วๆ
อย่าฟ้าวเลือกก่อนก็ได้
จับมาโลนึงก่อน
เอาให้ผมก่อนที
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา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 ไว้ไว้ของมันสิบ่ทันเขาเด้
เอาให้ผมก่อน
จะจับให้
โลหนึ่งแล้วค่ะ
เอาให้ผมก่อนอย่างละครึ่งนะ
เดี๋ยวค่อยเอาเด้อ นี่เด้อเอาอยู่นี่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เซ็นเซ็นเซ็นได้จักมือครับนี่พ่อค้า
เอาให้ผมก่อนอย่างละครึ่งนะ เดี๋ยวพอได้เลย
ๆลืมแล้วรถลืมแล้วรถ
เป็นผู้สั่งผู้พูดมาก่อนหมู่เด้เนี่ย
เขาเอิ้นเอื้องหยังก่อนพี่
เดี๋ยวพี่จับมาโลนึงก่อน
อื่งเผาเนาะ
เอาก็บอกเพิ่นมานั่งคุยกับเพิ่นเนาะ
จะอยู่นี่ขอเพิ่นมานี่ขอ
จ้าถ้าแมนหรือเป็นไม่บุก
เป็น
ไอ้ที่ไข่นี่เหลืออีกปะ
กับเพิ่นเพิ่นก็
บ่มีแล้ว
เหลือแค่นี้บ่
แมนเหลือแต่อึ่งมาไข่
ห่วย
เอาอย่างละครึ่งให้ผม
สองโลค่ะค่ะเดี๋ยวพี่เอาเอาจับให้ผมก่อนโลนึงก่อน
โอ้
อันนี้ของอันนั้นเดี๋ยว
ไปแล้ว จ้าเออ
เลือกตัวใหญ่ๆผมเนี่ยจะเครื่องโลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะท่านของเพิ่นจ้ะ
อันไหนของผมนะ
เออเดี๋ยวผมจับอยู่แค่
อันไหน
อะไร
เอาเอาเอาไข่เอาไข่บนสุโตเด้อ
เลยเลยลงเอาอย่างนั้น
เน้นตัวใหญ่เด้อ
โลนึงมันบอกคือก็ขาย
บ่อันนี้บ่ไข่ป้า
อันนี้ต้องโลพี่จับให้เรา
เอาเอาเอาเลือกให้ผมเครื่องโล
โอ้ยอันนี้ก็บอกใครบุตรโต
อันนี้เด
ใครจะตัวทองใหญ่เนาะ
ไข่
เน้นตัวใหญ่กับไข่เด้อ
ผมผมประกันเลยตัวเล็กก็ไข่ไข่ทุกตัวเนี่ยกระบะเนี่ยนะเนี่ย
ไข่ทุกตัวไข่ทุกตัว
ขนาดดำบ่ใครก็ตัว
เนี่ยเนี่ยทุกตัว
ผม ผม
อันนี้ต้องร้อยหกสิบ
ผมผมเน้นตัวใหญ่เด้อ
จะมาตรงไหน ผมอึ่งผมประกันไข่ไม่มีไข่ผมไม่เอาเงินจักบาทเลยกระบะนี้เนี่ย
มันตามเขาสั่ง
ป้าบ่มีไข่คืนเลยเลย
เออ
นี่ต้องร้อย
ต้มแล้วก็ขึ้นได้
เออ
บาท
เนี่ย ตัวไหนเนี่ยมันไม่ไข่ตัวเล็กก็ไข่ไข่ทุกตัวไม่มีไข่ผมไม่เอาเงิน
เออ ถ้าไม่ไข่เอามาคืนที่ผม
เออ
เออ
อาชีพหาอึ่งนี่ผมไม่โกงกันอยู่แล้ว
นี่เด้อเนี่ย
เออ ไม่โกงไม่โกง
นี่โลนึงอะ
ของผมตรงปก
เอาเอาไปแล้วไปจังไป
เบื่อเนาะยายเนาะ
เอาแล้วเพิ่นให้แล้ว
เนาะ โอ้เอาแล้ว
แต่ว่า
โอ้ไอ้นี่เพิ่นขายสองร้อยเครื่องโลนี่
อันนี้
โอ้โลสี่ร้อย
อันนี้
ร้อยเก้าสิบหกบาทค่ะ
อันนั้นสองร้อยโล
แต่ว่าหักซ้ายออกนี่เด้อซ้ายมันก็หลายแท้
คันบ่ใส่ทรายมามันไข่
ตาย
อ๋อ มันจะไข่ออกเนาะ
ไข่บอกผมครับ อันนี้พอแต่หลงดิ
เครื่องโลหนึ่งเครื่องโลหนึ่ง
สองร้อยยี่สิบ
ก็ให้หลายแท้
สองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวจะฟังเบอร์นะโล
อันนี้เท่าได
เอาเอาจากโลอะ
โลนึง
สองร้อย
ลี่เจนซี่เท่าไหร่เฮียมือแรง
เข้มเอาตอนนั้นอันนี้อารมณ์ดิเอาตอน
ลี่โอบ่กินแล้วลี่เจนซี่
เอาเครื่องโลมันขึ้นหน่อยแท้
ให้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตังค์ทอนแค่นั้น
แป๊บนึงเดี๋ยว
เฮ้เครื่องโลมันขึ้นหน่อยแต่เอาใส่มันโลหนึ่งโลไปยังสนะ
นะถ้าเอาโหลบอมันมันนักไข่เด้มันนัก
เออ มันหน่อยไหม
เอาไปแถมไว้นะมีเด้อพาพามาอยู่ใกล้กัน
ไข่ มันนักมันนักไข่เด้
อันนี้มีคาทีเด้อนี่อยู่นี่
พาพี่เด้อ
ค่ะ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 
มันนัก
พี่เอาเศษไป
ไม่ เด้อ
หาคาซ้ายนี่เด้อพ่อค้าน่ะ
ก่อน สี่ร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่แล้ว
เอา
หาคาซ้ายหรอบ่
หักแล้วมันไก่แล้วเบิ่งมามามาเบิ่งได้สร้างมาดู
โอเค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 ว่าเบิ่งบ่เบิ่งพอแล้ว
โลเดียว
คุยกันก็คุยกันแค่นั้นแหละ